สวัสดีครับ กลับมาเจอกันแล้วนะครับ กับช่างปุย PK small fast ครับผม ครับผมหลังจากที่ ไม่ได้อัดคลิป ไปนานพอสมควรนะครับแต่วันนี้ก็เลย มาจัดให้ อัดคลิปให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ ก็พอดีว่ามีผู้สนใจนะครับ ได้มา เข้ามาสอบถาม แล้วก็ได้มา ขอ ให้อัดคลิป ว่า พี่ครับพอดีผม อยากรู้กลไกของเครื่อง คัดแยกข้าวกล้องหรือตะแกรงโยกเนี่ยครับว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง กลไกแบบไหนบ้างครับคือพอดีผมอยาก ลองสร้างใช้เองบ้างอะไรงี้ครับพี่ อัดคลิปให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ โอ้ตอนแรกเราได้ยิน อึ้งอยู่ แป๊บหนึ่งครับ แบบเฮ้ย มาถามเรางี้เลยเหรอ <laughs> นะครับ เราก็อึ้งก็คิดไปแป๊บนึงครับว่าเครื่องของเรานี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะนี่ ยังมีคนที่สนใจอยาก ลองทำเองใช้เองในภายในครอบครัวก็ จัดให้สิครับ รออะไรแล้วครับ <laughs> ในเมื่อขอมาเราก็ จัดให้เลยอัดคลิปให้ดูเลยว่า เครื่องของเราครับมีอะไรบ้างองค์ประกอบหลักๆมีอะไรบ้างนะครับพอสังเขปนะครับ จะได้เป็นแนวทางให้กับ ผู้ที่สนใจนะครับที่กำลัง ศึกษากำลังจะ คิดที่จะสร้างไว้ใช้เองในครอบครัวนะครับ ช่างปุย PK small fast ก็จัดให้เลยครับ นี่ครับ ก็เราก็จะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับหลักๆเริ่มแรกก็คือจากดูจากโครงสร้างก่อนเนาะว่ามีลักษณะแบบนี้ทำแบบนี้นะครับแต่ส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับในเรื่องของเชิงลึกเราขอ สงวนไว้นิดนึงนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมาก พูดกันทั้งวันก็ไม่จบนะครับ เราก็ขออนุญาต ถ่ายทอด ในส่วนที่เป็นชุดกลไกนะครับว่ามีอะไรบ้าง แบบไหนยังไงนะครับ พอเป็นแนวทางในการจัดสร้างกัน นะครับ แต่ถ้าคนที่เขาดูแล้วเข้าใจนะครับเป็นช่างสักนิดนะครับ พอดูแล้วเข้าใจก็สามารถ จัดสร้างจัดทำกันเองได้นะครับ ครับทางช่าง PK small fast ก็เลย ขออนุญาตอัดคลิป บอก ชุดการทำงานชุดกลไกต่างๆพอสังเขปให้ได้ดูกันนะครับ ครับผมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับชุดโครงสร้างของเราก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเป็นชุดล้อเลื่อนแล้วก็มีเพลานะครับ ส่วนฐานส่วนอะไรนี่ก็ สามารถออกแบบวัดระยะกันเองได้เลยนะครับ นะครับของเราเป็นระบบ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ เป็นกลไก ขับเคลื่อนด้วยสายพานมีโมเล่นะครับแล้วก็ข้อเหวี่ยงชุดกลไกธรรมดานะครับไม่ได้มีการซับซ้อนอะไร ไม่มีชุดอิเล็กทรอนิกส์อะไร ที่จะมาซับซ้อนนะครับ นี่ครับ ชุดล้อเลื่อนนะครับแล้วก็เป็นลูกปืนล้อเลื่อนท้องกลมนะครับแบบนี้ นี่ครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นเพลานะครับ ส่วนลูกปืนล้อเลื่อนนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าจะเอาใหญ่เอาโตขนาดไหนก็ สุดแท้แต่ที่คนจะจัดสร้างจะทำ นะครับ ก็ เน้นความแข็งแรงนะครับ นี่ครับ นะครับแล้วก็ทดนะครับ ทดโมเล่เล็กไปอันใหญ่นะครับเพื่อเพิ่มพละกำลังในการ ขับเคลื่อนนะครับ ครับจากเพลาเดียวนะครับไปอีกหนึ่งเพลาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับส่วนมอเตอร์ของเราก็ ผมใช้ครึ่งแรงนะครับ นี่ เป็นของมิซูนะครับเป็นมอเตอร์ ธรรมดานะครับ ใช้กับไฟบ้านทั่วไปได้เลย นี่ครับ อันนี้ข้อมูลผมจะ ถ่ายทำเป็นพอสังเขปนะครับพอคร่าวๆนะครับ สำหรับช่าง DIY นะครับ ที่กำลังศึกษาอยู่แล้วก็สามารถทดลอง นำไป ทำ กันได้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะข้อเหวี่ยงแบบนี้นะครับ ข้อเหวี่ยงผมก็จะเป็นข้อเหวี่ยงแบบ คันชักนะครับ แบบนี้ครับแล้วก็เชื่อม เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับ อย่างเงี้ย เป็นข้อเหวี่ยงบูทสวมนะครับแล้วก็ใช้ น็อตล็อกนะครับแล้วก็เชื่อมให้แข็งแรง นี่ครับ เนี่ย นะครับ ข้อเหวี่ยงตัวนี้ก็ตามระยะครับต้องการชักแค่ไหนนะครับชัก5นิ้วคุณก็ทำวัดระยะ ที่ตรงเนี้ยมาสัก2นิ้วครึ่งนะครับไปกลับเนี่ยมันจะได้5นิ้วพอดีนะครับนี่คือสมมุตินะครับ นะครับการติดตั้งก็ทำให้มันตรงกันครับให้มันขนานกันนะครับอย่าให้บิดอย่าให้เบี้ยวนะครับ แค่นี้เอง นะครับ ชุดโครงสร้างโครงถาดก็ลักษณะนี้ นะครับ โอเคงั้นชุดต่อไปนะครับก็จะเป็นชุด ตัวถาด นี่ ครับ ตัวถาดฟันปลานะครับ เราจะทำกี่ช่องกี่ขนาดกี่เท่าไหร่ก็ นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับถ้าเราเล็งแนวตรงนะครับมันก็จะมีช่องว่างของระยะห่างของฟันปลาอยู่นะครับอย่างนี้ให้มันห่างแบบนี้นะครับ จะห่างเท่าไหร่นี้ก็ สุดแท้แล้วแต่ <laughs> นะครับ แล้วแต่จะทำนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับขนาดของ สเกลนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้ผมไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ ก็จะถ่ายทำให้เป็นแนวทางให้ศึกษากันนะครับว่าทำยังไงแบบไหนยังไงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสามเหลี่ยมก็จะเยื้องๆกันนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็แนวระนาบของพื้นนะครับ จะไม่ตรงนะครับมันก็จะมีแบบกระดกขึ้นนิดๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนู้นดีกว่า ชัดไหมครับเนาะ พอเห็นเนาะนี่ครับ จากด้านขวามือของเรานะครับมันก็จะ ระนาบกับพื้นโลก กับพื้นมานะครับ แล้วส่วนตรงปลายของด้านซ้ายมือของเรามันจะกระดกขึ้นนิดๆนะครับ นี่ครับ ประมาณสัก4 หรือ 10 องศานะครับโดยประมาณ นี่ครับ โอเคในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของ รางข้าวกับกระบะข้าวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระบะข้าวไว้ใส่ข้าวนะครับ เราก็จะเจาะรู นะครับไว้ให้ข้าวลงนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เราต้องจัดส่งให้ลูกค้า3ตัวนะครับ <laughs> จากในคลิปนะครับเราก็จะเตรียมพร้อมไว้ละ นะครับ ถ้า6ช่องเราก็เจาะ6รูนะครับแต่ก็ต้องมีตัวลิ้นปิดเปิดด้วยนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เอาลิ้นปิดเปิดใส่ นะครับ เจาะให้มันตรงกับช่องที่ ให้มันตรงช่องนะครับ ตรงช่องข้าวลงนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับแล้วก็ล้างข้าวครับล้างข้าวต้องมีทั้ง ล้างข้าวเปลือกล้างข้าวสารออกนะครับ ครับผม ก็ หลักๆก็มีลักษณะประมาณนี้ครับผม ครับ โอ้ฝนตก โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต ทำการ อัดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว มาดู การทำงานของเครื่อง กันอีกคลิปต่อไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ